เรามาชมกันนะครับวีโก้เกียร์ออโต้นะครับขับ 4 นะครับผม คันนี้จัด remap stand นะครับ เป็นเทอร์โบเดิมนะครับผม standard เดี๋ยวเรามาดูว่าจะวิ่งเป็นยังไงบ้าง ขึ้นเร็วจม 200 ได้สบายแน่นอนนะผม ตอนนี้ยังไม่ได้เป็นการจูนแบบ final ด้วยนะครับ ก็ถือว่าคันนี้ก็แรงแล้ว แล้วก็เกียร์นะผม คันนี้ก็คือไม่มีกล่องเกียร์นะ ก็คือใช้ remap จูนเกียร์อย่างเดียวนะ ผมจะเห็นว่าการเปลี่ยนเกียร์จะไม่เหมือน standard แล้ว มันจะต่อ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 ไปเลยนะครับผม สามารถเล่นเกียร์ให้สับระเบิดได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรายูเทิร์นให้ดู แต่ว่าเดี๋ยวยูเทิร์นเราจะเล่นเกียร์ D เหมือนเดิมก่อนนะครับผม เมื่อกี้ถ้าสังเกตจะเห็นว่า boost น้อยนะ boost ไม่ได้เยอะนะ ผมเอา boost standard นี่เกียร์เปลี่ยนละจะเห็นเลยว่าเสียงต่อเนื่องมากๆนะครับ จะไม่เหมือนแบบของเดิมนี่คนละเรื่องเลยนะครับผม แล้วก็เนียนด้วยนะครับ ไม่ให้เกียร์มันกระแทกนะครับผม ถ้าจอดออกก็ล้อฟรียาวๆอย่างที่เมื่อกี้เราได้ยินกันนี่นะเดี๋ยวผมเล่นแบบสับระเบิดให้ดูบ้างนะครับ โอเคครับ